สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก หรือ YouTube นะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาคลุกปลาร้าปลากระดี ปลาร้าปลากระดี ที่เราได้หมักเกลือไว้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยพี่น้อง อย่างเขาว่านะ เขาหมักเขาหมักเกลือไว้พี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่น้ำเด้อ แต่มันก็ยังมีน้ำเนาะ เพราะน้ำปลามันออก เราจะชงทีละหน่อยๆ ตัวใหญ่เด้อปลากระดีเด้อนี่ ปลากระดีมันจะตัวใหญ่ๆ คนอีสานเอิ้นปลาขี้เดือดพี่น้องจ๋า เราก็สิใส่หำที่เราคั่วไว้นำแหน่พี่น้อง แล้วก็สิใส่ หำที่เราซื้อมาจากตลาดนำ เพราะว่า อันนี้ที่เราซื้อมาจากท้องตลาดนี่ มันจะออกแดงๆเนาะ เพราะเขาเฮ็ดมาจากด้วยไอ้อิหยัง เขาบดมาเขาคั่วมาด้วยอะไรที่ถามค่ะ จากซางข้าวโพดว่าซั่น อย่างนี้แหละซางข้าวโพดลำ เราก็สิมาใส่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวเหนียว ตอนที่ยายอยู่เพิ่นจะคั่วแบบอัน หยัง เพิ่นจะคั่วเป็นเม็ดใส่โลดเด้อยาย คั่วข้าวคั่ว คั่วข้าวสารอีสานบ้านเรานี่ เพิ่นจะคั่วเป็นเม็ดใส่เลย หนังสิล่ะพี่น้อง หก หกถึงหนึ่งปีนะยังขายแล้วหกหนึ่งปีถ้าเราสิกินหกเดือนเราก็ต้องเอาไป เพิ่นว่าตากปลาแดกโอ้ตากไปวะ เอาไปตั้งแดดตากแดดไว้ มีคนบอกมาว่างั้นนะ มันก็สิเป็นกินเร็ว ไปไสก็ห่างพัดลมบ่ได้พี่น้องเอ้ย อิหยังมันสิมา ฮ้อนกะด้อกะด้อประเทศไทย โอ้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  เอาหำใส่น้ำหายเบิดแล้วพี่น้องจ๋า หำดูดน้ำเข้าไปแล้ว ใครมันแอะแอะมาว่า ครับ ได้พอแล้วบอกเด้อ พอแล้วบอกเด้อ ทั้งวันเลย น้ำหายไปหมดแล้ว น้ำดูดไปหมดแล้ว โอ้ ฝาก กดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้นี่เด้อพี่น้องจ้า ช่อง เฟซบุ๊ก กับช่อง บิ๊กจิ๋วชาแนล เฟซบุ๊กก็เจ๊อ้อยอรไทยจ้า ฝากเข้ามาติดตามและรับชม เราต้องการปลาร้าปลากระดีก็แจ้งมาเด้อปลากระดีปลาสอย เดี๋ยวเรามาหากระปุกใส่กันพี่น้อง คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า